วันนี้คุณแม่จะพาไปดูตู้เย็นค่ะ ว่าสิ่งที่ต้องซื้อติดตู้เย็นมีอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นผักนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือไส้กรอกค่ะ ต้องซื้อมาติดตู้เย็นค่ะ อย่างไส้กรอกชีสเนยเนี่ยต้องมีละหนึ่งไส้กรอกแน็ทเวิร์กรมควันนี่ก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ไส้กรอกค็อกเทลรมควัน แฮมหมูทานกับขนมปัง หรือสปาเกตตี้ก็อร่อย โบโลน่าไก่เนี่ยซื้อมาแบบ original และก็แบบมีพริกค่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยเพื่อนๆชอบกินเหมือนกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูยำรวมไส้กรอกค่ะ ขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอน จริงๆแล้วมีไส้กรอกก็อร่อยแล้วค่ะ แค่เอาไปทอดเปล่าๆก็อร่อยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำยำกันดีกว่าค่ะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ใส่ผงชูรส คนอร์ น้ำปลา วันนี้ทำสูตรแบบน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะบีบมะนาวสดลงไป แค่น้ำยำก็กลืนน้ำลายแล้วค่ะ เสร็จแล้วเอาไส้กรอกไปลวกนะคะ แล้วก็มาเทใส่น้ำยำใส่ผักแล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาเมนูนี้ไปทำนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แค่ตัวไส้กรอกอ่ะก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ ไส้กรอกเนื้อแน่น รมควันหนังก็กรอบ ขอแนะนำไส้กรอกชีสเนยค่ะ หอมทั้งชีสหอมทั้งเนย ใครอยากซื้อตามนะคะ ก็ไปที่แมคโครได้เลยค่ะ หรือไปที่เพจ เอ เอฟ เอ็ม จะสั่งออนไลน์แบบเราก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ